สวัสดีครับ จากช่อง DIY ทำเองใช้เอง รอบนี้ผมก็จะมาทำคลิปอธิบายแบบละเอียดที่เพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์ คือก่อนเนี้ยผมได้ทำคลิปวิธีการสร้าง อุปกรณ์แบบ DIY ถอดชุดคลัตช์ของรถ scoopy-i เนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้อธิบายเรื่องระยะของตัวเลขเท่าไหร่ แล้วก็ ปลายน็อตยาวเข้าไปในกะโหลกคลัตช์เนี่ยเท่าไหร่ ผมทำแบบคร่าวๆ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามา ผมก็เลยจะมาทำคลิปเนี่ยเป็นคลิปเดียวแล้วก็จะมาอธิบายปัญหาที่ผมเจอด้วย เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มจากเหล็กฉากตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ครับเป็นตัวเดียวกันที่ผมไปซื้อมาจากร้านของเก่า เป็นตัวเดียวกันก็คือผมตัดออก แล้วก็ปัญหาที่ผมเจอก็คือเหล็กฉากตัวนี้เขาบางเกินไป ความหนาตัวนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ปัญหาที่เจอก็คือเวลาเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันถูกเจาะด้วยโฮซอเพื่อจะร้อยผ่านลูกบล็อก มันบางเกินไปตรงนี้มันเหลือน้อย พอเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ สักประมาณเกินสองครั้งสามครั้งขึ้นไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะคด เนี่ยผมตีดัดให้มันตรงนะครับเนี่ย ถ้าจะให้ดีเหล็กฉากตัวเนี้ยควรจะหนาสักประมาณห้ามิลกำลังดีครับผม ความหนาของเหล็กฉากเนี่ยนะครับ ก็คือปัญหาที่ผมเจอ ควรจะหนาอยู่ที่ประมาณห้ามิลกำลังดี โอเคนะครับ แล้วก็มีข้อแนะนำอีกอย่างก็คือหลังจากที่ใช้จริง ถ้าเพื่อนๆจะสร้าง ก็คือไม่ต้องตัดสั้นเหมือนผมเนี่ย ปล่อยให้เขายาวมาเลยครับ ยาวมาให้มันเป็นด้ามจับไปในตัว จะได้ไม่ต้องสร้างด้ามจับตรงนี้ พอเข้าใจนะครับ ให้เขายาวมาสักประมาณนึง ก็ไม่ต้องยาวมาก ไม่ต้องสั้นมาก กะว่ามันพอมีกำลังในการถอดการจับนะครับ พอให้มันมีกำลังประมาณ ถ้าเราจับเราถอดเนี่ย มันจะได้มีกำลัง จะได้ไม่ต้องมา เดี๋ยวนะ ผมถอดออกมาอธิบายแบบใกล้ๆ เนี่ยครับ จะได้ไม่ต้องมาสร้างตรงนี้ จะได้ไม่ต้องมาเชื่อมน็อตตรงนี้เพื่อเป็นด้ามจับ โอเคนะครับ ให้มันเป็นตัวเดียวกันมาเลย แล้วก็เป็นด้ามจับไปในตัว ยาวสักประมาณนึง โอเคนะครับ แล้วก็ทำไม แล้วทำไมผมไม่ทำแบบนั้น ที่ให้มันเป็นด้ามจับไปในตัว แล้วก็นี่ เพราะว่าผมต้องการจะเอารถคันนี้ออกทริปขี่เที่ยวมั่ง ก็คือถ้าเราทำยาวอ่ะ มันจะเกะกะ เวลาการเก็บใต้เบาะเนี่ยมันจะเกะกะ มันจะลำบาก เผื่อเวลาเราวิ่งออกทริปหรือไปไหนมาไหนเนี่ย ชุดกระโหลกคลัตช์ชุดคลัตช์เนี่ยเขามีปัญหา ผมก็จะได้ใช้ตัวนี้ ผมก็เลยต้องทำแบบพกพาสะดวกง่ายเก็บง่าย ก็เลยต้องทำแบบเล็กแบบนี้แล้วก็สร้างขึ้นมาแบบนี้ สาเหตุที่ผมทำแบบนี้ก็คือเพื่อพกง่ายเก็บง่าย ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเพื่อนๆจะเอาแบบผม หรือจะทำเป็นเหล็กฉากชิ้นเดียวแล้วก็จับมาในตัวไม่ต้องมาสร้างตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาต่อ ที่เพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์ก็คือระยะห่างตรงนี้ เนี่ยนะครับระยะห่างตรงนี้ห่างเท่าไหร่ ก็คือผมใช้ระยะห่างอยู่ที่หกสิบเอ็ด เพราะว่าทำไมถึงต้องใช้หกสิบเอ็ด เราก็ต้องดูกะโหลกคาร์ดเราเนี่ยครับ กะโหลกคาร์ดถ้าผมวัดในใช้เวอร์เนียร์วัดใน มันจะอยู่ที่ เดี๋ยวนะครับผมวัดให้ดูก่อน เนี่ยครับมันอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดมิลเนี่ยเห็นไหมครับสี่สิบเจ็ดมิล สี่สิบเจ็ดมิลบวก บวกน็อตตัวนี้เข้าไป น็อตตัวนี้ก็อยู่ที่สิบสี่มิล สิบสี่มิลบวกสี่สิบเจ็ดก็เป็นหกสิบเอ็ด โอเคนะครับหกสิบเอ็ดมันก็จะได้เข้ารูเนี่ยพอดี หกสิบเอ็ดเดี๋ยวนะ ก็คือตัวนี้ ผมวาดให้ดูเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง เนี่ยครับเราก็เอาเหล็กฉากมาเนี่ยเหล็กฉากที่เราเตรียมไว้เนี่ย ตรงเนี้ย จากนี่หานี่เจาะรูเลยครับหกสิบเอ็ดมิล จากนี่หานี่ หกสิบเอ็ดมิลก็คือเจาะรูเข้าไปเลยสองรูเนี่ย หกสิบเอ็ดมิลความโตอยู่ที่สิบสี่มิลเพื่อจะร้อย ร้อยน็อต ร้อยน็อตตัวนี้ครับผมร้อยน็อตผ่านเข้าไป น็อตตัวนี้โตสิบสี่มิล ครับ แล้วรูที่จะ ร้อยลูกบล็อกผ่านไปเนี่ยผมก็เอาหกสิบเอ็ด หารสองเลย ก็เท่ากับ เนี่ยครับ สามสิบจุดห้า มิลก็ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสนิดหน่อยบวกลบนิดหน่อย ตามนี้นะครับ แล้วเอาไว้ตรงไหนเอาไว้ ขึ้นสูงขึ้นกลางแล้วเราเอากลางของหน้าเหล็กฉากเลยครับกลางของหน้าเหล็กฉากก็คือหารเลยกลางของหน้าเหล็กฉากก็ประมาณนี้ หารเลย ตัวนี้ผมเจาะ ที่สิบสี่มิลนะครับ ใช้สว่านเจาะสิบสี่มิล ตัวนี้ผมใช้โฮซอเบอร์ยี่สิบห้าเจาะ เนี่ยครับโฮซอเบอร์ยี่สิบห้า โฮซอเบอร์ยี่สิบห้าเจาะ เจาะเข้าไปนี่ แต่โฮซอเบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยเจาะ แล้ว ลูกบล็อกเบอร์สิบเก้าเนี่ยมันร้อยผ่านไม่ได้นะครับ มันร้อยผ่านเข้ามาเนี่ยไม่ได้เพราะว่าลูกบล็อกเนี่ย มันใหญ่กว่าถ้านอกเนี่ยนะครับนอกเนี่ยมันใหญ่กว่ายี่สิบห้า มันใหญ่กว่าหน่อยเดียวเราก็ใช้โฮซอเบอร์ยี่สิบห้าเจาะเจาะเสร็จแล้วเราก็ใช้ตะไบ แต่งเอา ตะไบแต่งรูเนี่ยครับใช้ตะไบแต่ง เพื่อให้โฮซอเอ้ยเพื่อให้ลูกบล็อกเราเนี่ยร้อยผ่าน ร้อยผ่านเข้าไปได้ อย่างเงี้ยครับเพื่อให้ลูกบล็อกเราเนี่ย ร้อยผ่านเข้าไปได้ พอจะมองภาพออกนะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมบอก ตรงนี้เราไม่ซีเรียสว่าเราจะต้องที่เราเจาะเหล็กฉากเนี่ยไม่จำเป็นต้องหกสิบเอ็ดเป๊ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน็อตตัวเนี้ย มันมีน็อตจับอยู่ เนี่ยครับ เราสามารถ เลื่อนสล็อตนิดนึงได้ เพราะว่าน็อตตัวเนี้ยมันมันใหญ่อยู่น็อตที่เราใช้เนี่ย มันใหญ่อยู่ แล้วเราก็ มาใส่เนี่ยแล้วเราก็ หมุนน็อตล็อกเอาเลยก็ให้มันพอดีมันก็ยังสล็อตได้นิดหน่อย มันก็โอเคโอเคนะครับ ประมาณนี้ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ถามมาในคอมเมนต์ เพราะว่าเรื่องอธิบายผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วเรามาต่อกันตรงนี้ครับ แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ เราก็มาต่อกันตรงนี้ เนี่ย ที่เพื่อนๆถามมาว่า ตัวเนี้ยยาวเท่าไหร่ จากตรงนี้หาปลายน็อตเนี่ยยาวเท่าไหร่ ผมใช้แค่สิบมิลนะครับ ผมทดลองแล้วเพื่อนๆเอาประมาณสิบมิลเลยตามผมเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถึงเราใช้ยาวเกินไปเนี่ย มันก็ไปชน เห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย มันก็ไปชนด้านในเนี่ย ไปชนชุดก้อนคลัตช์ชุด พวกด้านในเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเอายาว ถ้าสิบมิลเนี่ยมันจะพอดี เนี่ยครับ มันพอดีแล้วมันก็จะไปชิดตัวน็อตเนี่ยมันก็จะไปชิดกับขอบของกะโหลกคลัตช์พอดี เราไม่จำเป็นต้องไปเอายาวมาก ถ้ายาวมากเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะ ไม่ชน พอมันไม่ชนปุ๊บเวลาเราถอดเนี่ย มันจะก็จะโคลงเคงมันไม่สนิท ผมทดลองมาแล้วครับ ให้ยาวตัวเนี้ยจากน็อตตรงเนี้ยมาหาปลายน็อตตรงเนี้ย สิบมิล ก็คือเดี๋ยวนะ ใช้เวอร์เนียเทียบ เนี่ยครับ โดยประมาณสิบมิล นะครับ โดยประมาณ เอาแค่โดยประมาณก็พอครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วผมก็จะมาอธิบายเรื่องน็อตอีก ขอเสริมครับเรื่องน็อตตัวนี้ ผมก็ลืมอธิบายเรื่องน็อตตัวนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆไปหาซื้อมาไม่ถูก ที่น็อตตัวนี้ ก็คือน็อตตัวนี้แหละครับ ผมซื้อมาจากร้านของเก่า พร้อมกับเหล็กเหล็กฉาก ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากี่หุน เนี่ยครับ ให้ดูแบบอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกน็อตกี่หุนกี่มิล เนี่ย แปดจุดแปด ผมก็ไม่รู้ ผมอ่าน ค่าน็อตไม่เป็น เนี่ยครับ ไม่รู้เขาเรียกขนาดเท่าไหร่ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ส่วนความโตของน็อต ผมเน้น ผมเน้นแค่ตรงนี้ครับผมเนี่ย ความโตก็อยู่ที่ สิบสี่มิล ถ้าเพื่อนๆเอาตรงเนี้ยโตสิบห้าเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมาเจีย เหลาให้มันเล็กเพื่อจะเข้าในใน ในเบ้าของกระโหลกคลัตช์นะครับ ตรงนี้ แล้วเกลียวตรงนี้ เกลียวตรงนี้นะครับ เกลียวตรงนี้มันอยู่ที่ สามสิบกว่า ประมาณสามสิบสองเกลียวตัวนี้ ความยาวของเกลียวส่วนเกลียวมิลเกลียว หยาบเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมันขอแค่ได้ตัวเมียมันมาด้วยสองตัว ตัวเมียมันสองตัวก็ เนี่ยครับตัวเมียมันสองตัวเพื่อจะ ร้อย เพื่อจะร้อยล็อก เนี่ยขอแค่เอาตัวเมียมาด้วยสองตัวเอาแบบนี้ซื้อแบบนี้มาครับสองชุด เพื่อมาเป็นตัวนี้ เนี่ยครับเพื่อมาเป็นตัวนี้แล้วเราก็ วัด วัดระยะจาก จากพอเราเราเอาน็อตตัวนี้หมุนเข้ามาให้สุดสุดเกลียวเสร็จปุ๊บแล้วก็วัด วัดระยะจากตรงตรงนี้มาเนี่ยนะครับตรงนี้มาหาตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มาหาตรงเนี้ยสิบมิล ก็คือสิบ M M เนี่ยครับสิบมิล แล้วเราก็ตัดเลยครับเนี่ยตัด ตัดนี้ นะครับมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบ อย่างนี้ครับผมเนี่ย เนี่ย พอเข้าใจนะครับ ผมอาจจะอธิบายแบบวกไปวนมาโอเคครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าน็อตกี่มิลกี่หุนเนี่ยครับตัวอย่าง โอเคครับ เออทำไมทำไมตรงนี้ต้องใช้สิบสี่มิลผมลืมบอกไป ทำไมน็อตตัวนี้ต้องใช้สิบสี่มิลเพราะว่า รูของกะโหลกคลัตช์เนี่ย นะ เนี่ยสิบสี่เขาโตรูเนี่ยเขาโตสิบสี่ สิบสี่มิลพอดีแล้วน็อตตัวเนี้ยผมก็เลยก็ใช้ ความโตสิบสี่ เท่ากัน อย่าลืมนะครับถ้าตรงนี้ ตรงนี้ หาตรงนี้ center เนี่ยหกสิบเอ็ด นะครับมันก็จะได้พอดีเห็นไหมครับ หรือบวกลบนิดหน่อยเนี่ยครับ โอเคนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจยังไงก็ถามมาในคอมเมนต์ตัวนี้ผมจะไม่ถอดให้ดูนะครับผมแค่มาอธิบายเครื่องมือแบบ DIY เฉย เอาเป็นความชอบนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำเองอยากจะสร้างเองก็ ตัวนี้ครับเป็นแนวทาง ถ้าง่ายสะดวกก็ เอาไปให้ช่างครับเอาไปให้อู่ วิธีนั้นคือง่ายที่สุด เพราะว่าบางคนก็มีคอมเมนต์บอกว่ามันยุ่งยาก ก็ถ้าอยากง่ายก็คือ เอาไปให้ช่างครับ สำหรับวิธีนี้สำหรับคนที่อยากจะทำเองเฉยๆประมาณนี้นะครับเออแล้วผมก็มี อีกแบบหนึ่งที่มันง่ายนะครับอีกแบบหนึ่งที่มันง่ายที่ผมทำขึ้นมาให้เพื่อนๆดู ตัวนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกเหล็กอะไรเหล็กป้องอ้อยหรือเปล่านะครับไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเหล็กอะไร ก็เนี่ยครับ ก็เป็นแบบนี้ เนี่ยครับเดี๋ยว ให้ดูแบบ ประมาณนี้ เนี่ย ก็ง่ายกว่าเดิม ตัวนี้ก็ เข้ารูตัวนี้เข้าไปเลย เนี่ยครับ ง่ายกว่าเดิมเดี๋ยวให้ดูความโตครับความโตอยู่ที่ ความโตอยู่ที่ สิบ สามมิลความโตนะครับสิบสามมิล แล้วก็ ตัว ระหว่างง่ามหาง่ามก็ทำเหมือนง่ามหนังกระติกกันแหละครับเนี่ยครับตัวนี้ อยู่ที่ เจ็ดสิบ สาม เจ็ดสิบสี่อ่ะนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเจ็ดสิบสี่มิล เจ็ดสิบสี่มิล เนี่ยมันสำคัญคือตรงนี้นะครับ ผมวัดนอกนะครับตรงเนี้ย ก็เอายาวหน่อยเอาเอาตามที่ผมคำนวณให้เนี่ยครับทำตามนี้เลยผมลองมาแล้ว อยู่ที่ยี่สิบหก เอายี่สิบหกนะครับตัวเนี้ย ถ้าสั้นหน่อยเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะไม่ถึง มันจะไม่ถึง ข้างในเพราะกระโหลกคาร์ดเนี่ยมันโค้ง มันโค้งลักษณะอย่างเงี้ยครับผม มันโค้งเนี่ยหน้าหน้าของกระโหลกคาร์ดเนี่ยมันโค้ง ก็เอาสักยาวสักหน่อยครับ ตัวเนี้ยยาวสักประมาณ ฝั่งนี้จะสั้นกว่าหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไร ก็สักประมาณยี่สิบห้าขึ้นกำลังดี นะครับ ฝั่งนี้ยี่สิบห้า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ก็ยี่สิบห้าเหมือนกัน เอ่อเมื่อกี้ผมวัดไม่ตรงเอาสักยี่สิบห้าครับเนี่ย ตัวนี้ยี่สิบห้านะครับ นี่คือแบบที่สองง่ายและสะดวกกว่าแบบแรก ตรงเนี้ยที่ผมดามตรงนี้ก็คือเวลาเรา เราค้ำอย่างเงี้ยตรงนี้เขาจะได้ไม่ถ่างออก ก็เวลาเราดามเนี่ยอย่าเอาเข้ามาใกล้เพราะว่าเดี๋ยวมันมาติดน็อตติดลูกบล็อกเนี่ยครับ ถ้าเราเอาเข้ามาใกล้อ่ะลูกบล็อกเราจะใส่ไม่ได้ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับระยะตรงนี้ ไอตัวดามตรงเนี้ยไอตัวดามตรงเนี้ยเราอย่าเอาเข้ามาใกล้ลูกบล็อกเดี๋ยวมันจะใส่ลูกบล็อกไม่ได้เราก็กะก่อนที่เราจะเชื่อมอ่ะเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดูกะว่ามันไม่ให้ติดลูกบล็อก ตัวดามตัวนี้ เป็นแบบง่ายๆครับผมอันนี้ง่ายที่สุดแล้ว ก็ง่ายๆประมาณนี้ระยะตัวเลขผมก็ ใช้เวอร์เนียวัดให้ดูแล้ว ที่สำคัญตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเพื่อนๆก็เอาอย่างนี้ก็ได้ไม่รู้ผมจะวัดยังไงว่าให้มันห่างหน่อย เอาเป็นไม่รู้เขาจะวัดยังไงดี เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมวัดให้เดี๋ยวเพื่อนๆไปอันนี้เดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ อย่างนี้นะ เอาวัดแบบนี้เอาเอาอย่างนี้นะเอาตรงนี้ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าวัดให้แบบคร่าวๆอย่างนี้ระยะห่างตรงนี้ ผมไม่รู้ผมจะวัดยังไง เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่ะ ระยะห่างตรงนี้นะครับ เนี่ยผมเอาใช้ปลายเวอร์เนียวัดเอา เนี่ยห่างตรงนี้ ห่างตรงนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมิลประมาณนี้ถ้าเรา เราเอาตัวดามเนี่ยเข้ามาใกล้ ถ้ามันเอาเข้ามาใกล้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปติดลูกบล็อก ถ้าคนมีพื้นฐานเกี่ยวกับงานช่างเนี่ยจะอ่าน จะดูออก ง่ายแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีตู้เชื่อม กับ หินเจีย ไม่ต้องมีสว่านก็ได้ถ้าตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีตู้เชื่อมนะครับถ้าจะคิดจะทำเองผมทำออกมาให้ดูแบบคร่าวๆตัวนี้แบบคร่าวๆ เนี่ยครับ ประมาณนี้อันนี้คือเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะครับอันนี้แบบที่สอง เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยครับใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยครับอันนี้คือแบบที่สองส่วนระยะตัวเลขก็ไปก็ถอด ตัวฝาครอบแข็งออกมาเลยแล้วก็เทียบจริงแล้วก็สร้างจริงเลยครับ โอเคนะครับ ผมว่า ผมอธิบายแบบละเอียดสุดแล้ว อาจจะวกไปวนมาก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ